ปิดขาลองตัวนี้สิเ,เปิดใจลองรับดูบดีนะถ้ากินได้ผลแล้วก็ไปบอกต่อแล้วกันปวดหัวเข่าแป๊บๆค่ะแล้วปวดหลังปวดหลังค่ะแล้วก็หัวเข่าก็ดังก็แก๊กก็แก๊กปวดหลังปวดหลัง,ลงแล้วล้วามายันปลายเท้าขาเนี่ยไป,ป<ว>แอคเซเล์<ๆ>กระดูกขาไม่แตกไปแอะเตเล แล้วมันเขียวมันก็เดินไม่ได้เดินไม่ได้มันมันขาก็แข็งไปหมดเลยมันงอมันงี้ไม่ได้เลยคหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้หัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้แต่มันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่าเกิดจากอะไรครับเกิดอุบัติเหตุหกล้มแบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตกแต่เราเดินไม่ได้เดินไม่ได้เลยนานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับถ้าเดินไม่ได้เลยคือห้าวันขอโทษนะยางย่างลุกอย่างนี้เราลุกไม่ได้ครับใช่ไหมเราต้อง ค่อยๆลุกแบบนี้ค่ค่อยๆลุกแบบเนี้ยคือมันเป็นทรมานนะตายตั้งเป็นเลยนะคือก่อนที่จะกินดีบูลเป็นแบบนั้นเลยปวดเข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวดโอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนประยุงเข้าห้องน้ําอ่ะอขนาดนั้นแล้วนอนนอนแข็งอย่างเงี้ยยกไม่ได้นะยกขาลงมาอย่างงี้ไม่ได้ต้องยกอย่างเงี้ยวางค่อยๆไม่ใช่จะลุกง่ายๆค่อยๆประคองตัวเองโอ้หร้องไห้เลยบอกไม่ถูกละเส้นเนี่ยมันยึดละขาบวม สบายดลนะครับคุณป้าแต่ก่อนนี่ลุกนั่งนี่ลำบากเลยเนาะอากาอากาศอะี้แกลูกอ๋อต้องขยับทีละก้าวทีละก้าวเพราะว่าใครยังผ่าตัดใช่ไหมครับรต้องหมอไว้ให้ไปเดินทีแบบนี้แบบเมื่อเด็กขับเดิน<อ>แต่ว่าตอนนี้ได้พอไปได้แบบนี้ได้โอ้โหสั่งไปสามกล่องครับเริ่มทานแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกดีกว่าเดิมอ่ะรู้สึกมันดีขึ้นเลยดีขึ้นดีขึ้นค่อยๆดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันเออกล่องแรกก็เริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับใช่ คำว่ารู้สึกดีของคุณแม่นี่คือมันเป็นยังไงครับมันหายปวดแล้วข้อมันก็มันก็ไม่ตึงแล้วมันก็มันก็ค่อยยืดได้มันก็ไม่เข็ดแป๊บๆที่หัวเข่าหัวเข่าก็แกลกแกลก็เริ่มมันเทาลงป้าสั่งไปหนึ่งกล่องแล้วเริ่มทานกล่องที่สองที่สองอาการเริ่มดีขึ้นดีขึ้น่ะเดินไปกคะปักซอยได้นั่งโมไซไปไปได้เลยไปลงเดินสบายเดินสบายเพื่อนก็ยังบอกอะไรวะ เ่่าาวงแล้วคุณป้ามั่นใจก็เลยสั่งซื้อต่ออีกสั่งอีก2กล่องสั่งอีก2กล่องเพื่อทานให้มันอาการดีขึ้นเยอะๆนะครับแล้วตอนนี้คุณป้าก็ทานต่อเนื่องเลยเนาะทานต่อเนื่องหรอกเราก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็กินเนี่ยดีกว่าครับมันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่า แบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่ก็เลยแนะนําให้น้าชายน่ะให้น้าชายอีกนึน้าสาวก็จะสั่งถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ยเส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวเอวอะไรเนี่ยเนี่ยดีบูลเนี่ยดีที่สุดดีบูลเนี่ยดีที่สุดเนี่ยกินไปเลยได้ผมดูนิดนึงนะครับเนี่ยได้สบายเลยไม่ต้องตะก่อนนี้ โอ้ยอย่างนี้ไม่ไหวเลยอ่ะเดี๋ยวนี้สบายมากโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับจากที่ต้องต้องถือวอลเกอร์ตลอดไม่กล้าก้ามบ้านจากตอนนี้เดินได้สบายเลยคนเขายังคิดว่าไอ้คนแถวนี้เ็าเห็นเอ้าป้าหายแล้วเหรอบอกหายแล้วโอ้โหครับแนะนําให้คนที่มีอาการทานได้เลยเนาะทานได้เลยเชื่อเถอะไม่ต้องนั่นไม่ต้องลังเลใจทานเลยดีบุญนี่ดีที่สุดดีบุญดีบุญเนี่ยดีที่สุดยอดเลยนะ วันนี้ผมจะมาตอกย้ำความมั่นใจให้กับทุกท่านนะครับท่านใดที่มีอาการปัญหาเกี่ยวกับกระดูกและข้อนะครับวันนี้ท่านอาจจะเคยทานแล้วหรือยังไม่เคยทานนะครับหรืออาจจะยังลังเลสงสัยหรือมีความท้อแท้ใจนะครับกินมาหลายที่แล้วรักษาที่ไหนก็แล้วนะครับก็ไม่ดีขึ้นนะครับวันนี้ให้ทุกท่านลองเปิดใจในส่วนของการใช้ผลิตภัณฑ์ดีบูญผงชนิดเข้มข้นนะครับสารสกัดนวัตกรรมนะครับในการที่จะไปช่วยฟื้นฟูดูแลอาการปัญหาที่ทุกท่านบนวดขาลองตัวนี้สิ เปิดใจลองรับดูบดีนะถ้ากินได้ผลแล้วก็ไปบอกต่อแล้วกันดีบูลเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่อุดมด้วยส่วนประกอบและสารสกัดอันทรงคุณค่าจากกระดูกอ่อนปลาฉลามโดยเฉพาะบริเวณส่วนหูฉลามถือเป็นแหล่งสะสมสารอาหารอันทรงคุณค่าและมีมูลค่าทางการตลาดสูงผลงานวิจัยของนายแพทย์จอหนเอแพรเดนจากประเทศสหรัฐอเมริกาพบว่าสารสกัดจากกระดูกอ่อนบริเวณส่วนหูของปลาฉลามนั้น สามารถช่วยบรรเทาอาการโรคข้อเสื่อมและข้ออักเสบได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ยังมีแคลเซียมจากไขมุกสายพันธุ์พิเศษที่สามารถรับประทานได้ซึ่งมีคุณสมบัติเฉพาะในการเคลือบผิวกระดูกอ่อนรวมทั้งกระดูกและอวัยวะต่างๆของร่างกายมนุษย์โดยมีคอลลาเจนเป็นองค์ประกอบของโครงสร้างหลักปริมาณของคอลลาเจนที่สะสมในเนื้อเยื่อมักจะลดลงจากปัจจัยของอายุที่เพิ่มขึ้นและปัจจัยสิ่งแวดล้อม ดังนั้นในชีวิตประจําวันเราควรให้ความใส่ใจและเติมสารอาหารในปริมาณที่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกายในผลิตภัณฑ์ดีบูลประกอบด้วยไพบาร์เอ็กทรักซ์ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทํางานของวิตามินซีและวิตามินอ e, ีในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายรวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่อววัยวะต่างๆในร่างกายนอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูลทําให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้นจากการสํารวจในประเทศไทยประชากรจํานวนถึง10ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพุนโดย80%เปอร์เซ็น์เป็นเพศหญิงประชากรอีก34ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบางโดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อมโรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรุมตอยโรคข้อสืึมโรคก,กระดูกพรุนโรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อนนิ้วล็อกอาการปวดเมื่อยตามข้อผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูงนักกีฬาอาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานานผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอคือ1 0 0 0 0ถึง1,500มิลลิกรัมต่อวันเพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา